บทที่สาม อาคาริ ฉันเอาหนังสือมาคืนล่ะ ขอบคุณมากเลยนะ เป็นไงบ้าง ชอบหรือเปล่าล่ะ ว้าว ครั้งหน้าเดี๋ยวเอาเล่มใหม่มาให้นะ ว้าย ถ้าสนิทกับคุณฮอนดะได้แบบนั้นบ้าง ต้องรู้สึกดีมากแน่ๆเลยอ่ะ ฉันเองก็อยากเรียกชื่อเธอบ้างนะ อะ การเป็นเพื่อนกันอาจจะเป็นได้แค่ฝัน แต่อย่างน้อยจะต้องลองเรียกเธอด้วยชื่อให้ได้เลย เออเออคือว่า คามิยะซังต้องการอะไรคะ ถ้ามีอะไรอยากจะพูดก็พูดออกมาสิ เออเออไม่ได้มีอะไรมาก ทำไมฉันถึงได้คิดทำอะไรแบบนี้นะ แค่พูดยังยากเลย แบบนี้มันมากเกินไปแล้วค่ะ อาคาริ ไปกินข้าวกลางวันด้วยกันเถอะ เร็วเข้า เดี๋ยวจะไม่มีที่นั่งเอานะ โทษทีนะ ไปก่อนได้เลย เดี๋ยวฉันตามไป คามิยะซัง ถ้าเธอจะไม่พูดอะไรแล้วก็ฉันจะไปแล้วนะ ไมไม่นะ จะไปแล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ อาคาริจัง เออ ขอเรียกแบบนั้นได้ไหมคะ พูดชื่อออกไปแล้ว หอ เงเงโกรธเลยงั้นเหรอ ขอโทษค่ะ ฉันได้ใจมากไปหน่อย คิดอะไรของฉันเนี่ย เรายังไม่ได้เป็นเพื่อนกันสักหน่อย ฉันไม่ว่าหรอก มันก็แค่ชื่อ จะเรียกยังไงก็เชิญเลย จริงเหรอ งั้นฉันขอเรียกว่าอาคาริจังนะ มีความสุขจัง ไม่นึกเลยว่าเธอจะยอมให้เรียกชื่อด้วย นึกว่าจะโดนเกลียดแล้วซะอีกหลังจากทำหน้าตาน่ากลัวแบบนั้น บ้าจริง ไม่คิดเลยว่าจะลุกกันมาแบบนี้ เมื่อก่อนเธอเรียกฉันแบบนั้นตลอดเลยแท้ๆ อาคาริจังมาเล่นกันเถอะ อาคาริจัง อาคาริจัง บางทีคงพอไม่ได้ยินมานานแล้ว เออ หัวใจฉันเต้นจนจะเป็นบ้าแล้ว นี่ฉันยังคีปลุกได้อยู่ไหมเนี่ย โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ อ้อแล้วก็อย่าลืมไปติดตามคนแปลกันด้วยนะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ